วันนี้มาแชร์การเติมแสงแล้วก็เส้นรายละเอียดอย่างง่ายนะคะทุกคนจะเห็นเลยว่าพอเราเติมเส้นตามขอบรูปเนี่ยมันจะทำให้รูปดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ จากเดิมเรามีแค่เงาใช่ไหมคะกับแสงเรืองๆนิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็เพิ่มเส้นตามขอบรูปแบบนี้นะคะ ขีดไปแล้วก็จุดบ้างหรือว่าขีดซ้อนกัน2เส้นบ้างนะคะ แบบนี้มันจะทำให้งานเนี่ยมันดูดีขึ้นไม่รู้จินคิดไปเองหรือเปล่านะ ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็เติมแสงแบบก้อนๆค่ะ เขาเรียกว่าแสงแบบตกกระทบเนาะที่มันตกกระทบที่วัตถุเนี่ยค่ะ เป็นส่วนที่โค้งมนอะเราก็ไปใส่แบบเป็นวงๆแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้รู้สึก วัตถุเนี่ยมันดูเป็นประกายมากขึ้น นี่น่ารักไหมล่ะ สำหรับใครที่กำลังทำคีย์นี้อยู่นะคะ จินแนะนำให้เริ่มทยอยหยุดได้แล้วนะคะ ย้ายเทศกาลไปเทศกาลใหญ่ๆท้ายปีได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะไม่ทันกันนะคะ สนใจคอร์สสอนเปิดร้านทักได้เลยนะ